Check Up สุขภาพสิทธิ์พอดแคสต์ไขข้อข้องใจเกี่ยวกับสิทธิการรักษาพยาบาลของคนพิการเพื่อให้เข้าถึงอย่างแท้จริง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Check Up สุขภาพสิทธิ์นะคะ กับดิฉันปนัดดาประสิทธิเมกุลค่ะ
ค่ะ และดิฉันค่ะ ดร.สุชยาเทียนแสงทองค่ะ
ค่ะ วันนี้ค่ะเรามีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของความแตกต่างของสิทธิบัตรทองและท74กันค่ะแอม แล้ววันนี้เราก็มีแขกรับเชิญถึง2ท่านด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ที่จะมาร่วมแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของการใช้สิทธิ์หลักประกันสุขภาพค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเจนนะคะ กนิษฐาพลอยชุมค่ะ เป็นคนพิการทางการเห็นนะคะ สายตาเลือนลางค่ะ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่สำนักงานเขตบางเขนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านค่ะ
ชื่อปูเป้นะคะศศิการเลิศสาระค่ะ เป็นคนพิการสายตาเลือนลางนะคะ ประมาณ 10%ค่ะ
อืมค่ะ
วันนี้ทั้งสองคนเนี่ยก็จะมาร่วมแชร์ประสบการณ์ในการใช้สิทธิ์หลักประกันสุขภาพ
ใช้สิทธิ์
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยทั้งสองท่านเนี่ยใช้สิทธิ์อะไรกันอยู่บ้างตอนนี้ ของเจนใช้สิทธิ์อะไรคะ
ใช้สิทธิ์ บัตรทองคนพิการค่ะท74ค่ะ
แล้วปูเป้ล่ะคะ
ของเป้ก็เหมือนกันค่ะ เป็นท74บัตรทองคนพิการค่ะ
อืม
ทีนี้พี่ถามหน่อยสิคะว่าทั้งสองท่านเนี่ยก็คือใช้ท74ต้องลงทะเบียนไหมเวลาทั้งสองคนจะใช้สิทธิ์เนี้ย
เท่าที่จำได้ ไม่ได้ลงค่ะ เพราะว่ารักษามาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วอะค่ะ
ค่ะ ของเป้ก็ไม่ได้ลงเหมือนกันค่ะ
อืม
แต่ก็ขึ้นว่าท74เนอะ
ค่ะ
เวลาเราเช็คเราสามารถเช็คได้ใช่ไหมคะแอม
เช็คได้ค่ะ เราสามารถเช็คได้เนอะ บางทีเราไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ ตอนนี้เราใช้สิทธิ์อะไร เข้าที่เว็บไซต์ สปสช.เลยค่ะ ตรวจสอบสิทธิ์การรักษาสุขภาพ จะขึ้นเลยคีย์เลขบัตรประชาชน แล้วก็จะขึ้นข้อมูลเลยว่าเราเป็นอะไร อย่างถ้าเราเป็นพนักงานของบริษัทอย่างเงี้ย ก็จะขึ้นว่าเป็นประกันสังคมนะ ถ้าเป็นใช้สิทธิ์บัตรทองคนพิการ ท74 เนาะ ก็จะขึ้นเลยค่ะว่าสิทธิ์บัตรทองคนพิการ
แต่จริงๆอ่ะในส่วนของทั้งสองท่านน่ะที่มาแชร์กับเราเนี่ยก็คือไม่ได้ลงทะเบียนไม่ได้
ค่ะ
โทรไปยัง1330เลย
ค่ะ
แต่จริงๆใช่ได้สิทธิ์อัตโนมัติแต่จริงๆมันเรียกว่าโชคดีนะแอม
ได้สิทธิ์โดยอัตโนมัติ ใช
เพราะว่าโดยปกติเนี่ยบางทีอ่ะถ้าเราไม่ได้ลงทะเบียนเนอะแล้วเกิดเหตุฉุกเฉิน
่ค่ะ
อยู่ดีๆแบบจะไปใช้สิทธิ์บัตรทองเรื่องของคนพิการบางทีมันยังไม่ได้คอนเน็กกันมันก็อาจจะตกหล่นในเรื่องของสิทธิ์ไปเพราะฉะนั้นทางสปสช.ก็เคยบอกนะคะว่ายังไงยังไงก็คือลงมาลงทะเบียนหน่อยโทรมาลงทะเบียนหน่อยโดยกด1330
อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่สำคัญนะคะ ต้องถามแขกรับเชิญนิดนึงว่ารู้ถึงความแตกต่างไหม
ค่ะ
บัตรทอง สมัยก่อนเขาเรียกบัตรทองเนอะ 30 บาทรักษาทุกโรค
ทุกโรค
ตอนนี้เป็น 30 บาทรักษาทุกที่ กับบัตรทองคนพิการท74 เนี่ย มันต่างกันยังไงบ้าง มีข้อดีข้อเสียอย่างไร
ค่ะเท่าที่ทราบนะคะก็คือถ้าเป็นบัตรทองคนพิการท74อะค่ะเราจะรักษาได้ทุกโรงพยาบาลรัฐอะค่ะถ้าเราสะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่นค่ะโดยไม่ต้องมีหนังสือส่งตัวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แต่ถ้าเป็น
ซึ่งหนูก็ใช้อยู่ใช่ไหมใช้ตอนนี้อยู่อืม
ใช่ค่ะหนูใช้อยู่แต่ว่า
อืม
บัตรทองธรรมดา ที่เคยเห็นคุณพ่อคุณแม่ใช้อย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีหนังสือส่งตัวหรือเปล่าอันนี้หนูไม่มั่นใจเท่าไรค่ะ
อืม
เลยไม่เพราะว่าส่วนตัวใช้แต่ท74มาตลอดเลยค่ะ
อืม
ค่ะแล้วปูเป้
ปูเป้ล่ะคะ
ค่ะก็อันนี้ก็ เข้าใจคล้ายๆกันนะคะว่าถ้าเราใช้บัตรคนพิการคู่ด้วยเนี่ยก็คือจะสามารถเข้ารักษาที่โรงพยาบาลรัฐได้ทุกโรงพยาบาลเลยแต่ว่าถ้า ใช้สิทธิ์บัตรทองอะค่ะบางทีก็จะต้องไปรักษาตามสิทธิ์ที่ ตามโรงพยาบาลที่เรามีสิทธิ์อะค่ะหรือก็ต้องทำหนังสือส่งตัวอะค่ะ
อืมก็คือเหมือนบัตรทองอ่ะอย่างของแอมเป็นบัตรอะไร
ประกันสังคมค่ะ
ของแอมประกันสังคมแต่โดยก่อนที่เราจะได้ทำงานเราก็จะเป็นบัตรทองใช่ไหม
ค่ะ เราเกิดมามีแวะมีเลข13หลักปุ๊บเราก็ใช้สิทธิ์บัตรทอง
อ่า บัตรทอง อันนี้ก็คือบุคคลทั่วๆไปแต่ถ้าเกิดเป็นคนพิการถ้าเราเป็นบัตรทองทั่วๆไปเราก็จะต้องมีบัตรส่งตัวใช่ไหมคะสมมุติว่า
อืม
สมัยก่อนพี่รักษาตัวอยู่โรงพยาบาลรามาและเป็นคนปกติทั่วๆไปแต่ว่าพอเวลามาเป็นคนพิการยังรักษาอยู่รามาอยู่เขาก็จะต้องมีใบส่งตัวสำหรับคนพิการเนี่ยไปรักษาสมมุติจะไปศูนย์สิรินธรอ่ะเราเป็นผู้พิการทางด้านการเคลื่อนไหวเราก็ต้องมีใบส่งตัวไปยังศูนย์สิรินธรว่าโอเคโรงพยาบาลรามาเนี่ยดูแลเรื่องนี้ไม่ได้นะโรงพยาบาลศูนย์สิรินธรก็ดูแลต่อนะแต่ปรากฏว่าพอมันมีเรื่องของการส่งตัวเนี่ยในเรื่องของคนพิการเนี่ยก็จะเกิดปัญหาในเรื่องของการเดินทางที่จะต้องไปรับบัตร
ใช่ ใช่
จากต้นสังกัดใช่ไหมคะส่งไปยัง
ใช่ค่ะ
โรงพยาบาลต่อไป
โรงพยาบาลที่จะประสานส่งต่อใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลย ให้ความพิเศษกับคนพิการก็คือในเรื่องของเมื่อคุณเป็นคนพิการและมีการลงทะเบียนคนพิการที่เป็นมีบัตรทองและมีการลงทะเบียนเป็นท74ก็สามารถไปรักษาตัวที่ไหนก็ได้โดยที่ไม่ต้องมีใบส่งตัว
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นคนทั่วๆไปบัตรทองก็ยังต้องมีใบส่งตัวอยู่ใช่ไหมคะ
ยังต้องมีล่าสุดเนี่ยได้ข่าวว่าไม่ต้องไปขอแล้วสมัยก่อนพี่อุ๋ยเคยได้ยินไหมหรือว่าปูเป้กับน้องเจนเคยไหมว่า
อ๋อ
ต้องไปขอวันต่อวันนะอย่างสมมติเวลาไปเนี่ยเช้าใช่ไหมต้องไปโรงพยาบาลต้นสังกัดก่อนนะเพื่อไปเอาบัตรส่งตัว
อ่า อ่าแล้วก็ค่อยไปหาโรงพยาบาล
แล้วก็ไปสมมติวันนึงไม่เสร็จวันรุ่งขึ้นก็ต้องกลับมากระบวนการเดิมใหม่อีก
มันก็เกิดความยุ่งยากกับผู้ป่วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะทีนี้กลับมาเรื่องท74
อ่าอัน อืม
ท74นิดนึงเผอิญสองคนทั้งสองท่านเนี่ยได้โดยอัตโนมัติใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เนาะแล้วก็อันนี้ทราบข้อมูลมาด้วยเนี่ยจากกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกรมพก.ของเรานี่แหละ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ทันสมัยนะพี่อุ๋ยเขาบอกว่าเวลาที่เขารับจดทะเบียนมีบัตรประจำตัวคนพิการปุ๊บเนี่ยเขาจะตัดยอดทุก 24 ชั่วโมงเนาะพอตอนกลางคืนปุ๊บเขาตัดยอดปุ๊บเขาก็ประสานส่งต่อข้อมูล
อื ม
Data ตรงเนี้ยให้กับสปสชเลยโดยอัตโนมัติ
อ่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนบางทีก็คิดว่าสิทธิ์เราได้สปสชแล้วแต่ยังไงยังไงเนอะ
เพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ตัวเรา
ป้องกันไว้ก่อน ป้องกันไว้ก่อนโทรไปเพื่อที่จะลงทะเบียน
ค่ะ
รับท74แล้วก็จะสามารถใช้สิทธิ์อย่างนี้ได้
ใช
แต่่ทราบมาว่าเจนเนี่ยตอนนี้นอกจาก ใช้สิทธิ์ท74เคยใช้มาแต่ปัจจุบันเนี่ยเจนก็ไม่ได้ใช้สิทธิ์ท74ปกติ
ประกันสังคม
ใช่ไหม ประกัน
เคยใช้ประกันสังคมใช่ไหมคะ
ของ
ไหนแชร์เล่าประสบการณ์ตรงนี้ให้ฟังหน่อยสิ
แชร์ให้ฟังหน่อย
ค่ะ คือตั้งแต่หนูรักษานะคะ ก็ใช้สิทธิ์ท74มาตลอดเลยตั้งแต่เด็กค่ะ แต่เมื่อช่วงตุลาปี66อะค่ะ ได้เข้าทำงานประจำค่ะ แล้วทางหน่วยงานเนี่ยก็คือมีสวัสดิการคือส่งประกันสังคมค่ะ ซึ่งตัวหนูก็ส่งใช่ไหมคะ ต้องส่งเนาะ คราวเนี้ย สิทธิ์ของเรานะคะ พอเราส่งไปแล้วเนี่ย ผ่านไปประมาณ3เดือนกว่าๆอะค่ะ สิทธิ์เราจะขึ้นเป็นประกันสังคม ขึ้นมาเลยว่าเราได้โรงพยาบาลที่ไหนที่ใกล้ที่เราอยู่นะคะ คราวนี้ด้วยความว่า เจนนะคะ ก็คือรักษาต่อเนื่องอยู่แล้ว อาจจะมีในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย ที่เราเบิกจากสิทธิ์คนพิการเราได้ใช่ไหมคะ แต่พอไปเป็นประกันสังคมเนี่ย มันจะไม่ครอบคลุมละ หนูก็เลยเปลี่ยนค่ะ ก็คือพอสิทธิ์เราขึ้นปุ๊บ เราก็ไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมอะค่ะ ติดต่อว่าขอเปลี่ยนสิทธิ์กลับมาใช้ท74เหมือนเดิม
ย้ายสิทธิ์
แต่เรายังต้องส่งเงินไหมคะ
ค่ะ เรายังต้องส่งเงินเหมือนเดิมค่ะ ส่งเหมือนเดิม
ก็คือเราก็ยังต้องส่งเงินเป็นสิทธิ์ประกัน
ส่งเงินเพราะมันจะมีกองทุน
อ่า
สิทธิประโยชน์อื่นๆ
ใช่ค่ะอาจจะเป็นเงินบำนาญชราภาพอะไรก็ว่าไปค่ะแต่ว่าสิทธิ์รักษาเราไม่ได้ใช้ในส่วนนี้ค่ะ
อ่า
ของประกันสังคม
อืม ยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะ ไปติดต่อเขาก็ดำเนินการให้ค่ะ แต่ว่าหลังจากดำเนินการเนี่ยไม่แน่ใจว่ารอประมาณสัก15วันนะคะ สิทธิ์เราถึงจะสวิตช์กลับมาเป็นท74ค่ะ
ติดต่อที่ไหนคะช่วยแลกเปลี่ยน
สำนักงานประกันสังคมค่ะ
อืม
ใช่ ตอนนั้นสะดวกที่ไหนก็ไปใกล้ๆบ้านก็ได้ค่ะ
อืม
ค่ะ
จริงๆอ่ะในเรื่องของบัตรทองและบัตรประกันสังคมอ่ะมันมีในเรื่องของความแตกต่างนิดนึงค่ะแอมถ้าเป็นคนพิการนะ
ค่ะ ค่ะ
คือเราถ้าเราเป็นคนพิการอ่ะเราจะมีความพิการบางอย่างที่บัตรประกันสังคมอ่ะไม่สามารถที่จะใช้สิทธิ์ได้เนอะบางอย่างเนอะในการตรวจสุขภาพหรือการอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อื ม ค่ะ
เราจะตกหล่นสิทธิ์ในเรื่องของความพิการของเราไปเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกลับไปใช้สิทธิ์
อืม ค่ะ
แล้วแต่คนด้วยอ่ะพี่ก็มองว่าแล้วแต่คนที่แบบมีความจำเป็นว่าอยากใช้เรื่องของการรักษาตัวแล้วมันยังต้องใช้สิทธิ์ของบัตรทองอยู่เงี้ยก็กลับไปใช้สิทธิ์ของบัตรทองเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ในส่วนของสังกัดที่ใบมันขึ้นน่ะทะเบียนมันขึ้นมันก็ยังขึ้นว่าเป็นประกันสังคมใช่ไหม
ไม่ค่ะ มันจะขึ้นเลยว่าเป็นบัตร
ไม่ค่ะของหนูเป็นผู้ประกันตน
ผู้ประกันตน
ท 74ค่ะแต่ว่า
ใช่
ประกันสังคมแล้วก็ถ้าเราไปตรวจดูเราก็ยังจ่ายอยู่สิทธิ์อะไรเราก็ยังเหมือนเดิมแต่แค่เราไม่ได้ใช้สิทธิ์รักษา
รักษาพยาบาล
แต่เขียน
ใช่
ตามที่ประกันสังคม
ว่าเป็นผู้ประกันตน
ค่ะ ผู้ประกันตน
แต่อันนี้เขียนว่าบัตรทอง
บัตรใช่ค่ะ บัตรทอง 30 บาท แล้วก็ประเภทสิทธิ์ย่อยก็คือคนพิการ
เออ อ่า
ใช่ไหมคะปู
ค่ะ
อ่
เป้
แล้วก็หนูอยากขอแชร์เพิ่ม
า ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนมาใช้ท74เหมือนเดิมเพราะว่าถ้าเป็นประกันสังคมอะค่ะทำฟัน900อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
ที่ได้แต่ถ้าบัตรทองเรา
ตลอด
เวลาเราทำครั้งหนึ่งอะมันอาจจะมากกว่า900แต่เราทำได้มากกว่า1ครั้งด้วย
อ่า
โอ้ยเหรอ
ใช
ใช่ค่ะ
เฮ้ยพี่ก็ประกันสังคมนะเดี๋ยวพี่อยากจะไปเปลี่ยนตลอดเลยนะแต่พี่ก็กลัวว่ามันจะยุ่งยากอะไรเงี้ยแต่พอ
่
อืม
ฟังแล้ว
นี่ล่าสุดเลย
ไม่ยุ่งยากค่ะ
ได้
ประกันสังคม ก็คือรักษามาเนอะอุดฟัน 1,000 บาท แต่เราเบิกได้ 900 อีก 100 เราก็ต้องจ่าย
ต้องจ่ายใช
ค่ะ
เอง
แต่ถ้าพี่ไปเป็นท74ปุ๊บถ้าหมอวินิจฉัยแล้วพี่จะถอนจะอุดจะอะไรก็ไม่ได้เสียเงินค่ะ
่ ให้ปากฉ่ำเลย
หมดเลย
ใช่ค่ะ
โอ้ ยดีจัง
รวมถึงเรื่องกายอุปกรณ์ด้วยไหมคะ
รวมค่ะ ถ้าหมอวินิจฉัยว่าเรามีเราต้องใช้อย่างเงี้ยค่ะถ้าทางโรงพยาบาลมีอะค่ะเราก็คือเราก็ได้ฟรี
เออเพราะฉะนั้นเขากลับมาใช้สิทธิ์บัตรทองเพราะฉะนั้นสองคนเนี่ยก็เท่ากันเพียงแต่ว่าคนเนี้ยเจนเนี่ยจ่ายตังค์
ค่ะ จ่ายตังค์เพราะว่าทำงานมีรายได้
ใช่ ใช่
ทำงาน
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
<laughs> ตามที่กฎหมายกำหนด
เออส่วนปูเป้ ไม่ได้จ่ายตังค์แต่ว่าใช้สิทธิ์บัตรทองปูเป้เคยได้รับกายอุปกรณ์อะไรบ้างไหมอะ
ไม่จ่ายใช่ค่ะ อืม จริงๆอะค่ะ อยากจะแชร์เรื่องนี้เหมือนกันเนาะว่าบางคนพิการบางคนน่ะค่ะยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเราสามารถขอเรื่องกายอุปกรณ์จากทางโรงพยาบาลได้ จริงๆก่อนหน้านี้อะค่ะก็คือเป้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเออมันสามารถใช้งานได้ด้วยนะจนโทรไปถามเบอร์1479อะค่ะที่เป็นเรื่องของคนพิการอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกมาว่าเออมันสามารถ
ค่ะ
ขอกายอุปกรณ์ได้แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออาจจะต้องดูว่า ความจำเป็นความฉุกเฉินของใครของคนไข้คนไหนมันหนักกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราอาจจะยังไม่จำเป็นเท่าไรเราก็ต้องรอคิวต่อไป
อืมอันนี้เขาก็บอกในเรื่องของสิทธิ์เนอะนั่นก็คือสายด่วนคนพิการ
ใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
1479แต่ถ้าเราอยากรู้เรื่องสุขภาพจริงๆอ่ะ
1479
13
30
1330
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วจริงๆแล้วของหนูเนี่ยจำเป็นต้องใช้กายอุปกรณ์ก็คือไม้เท้าขาวไหม
ไม้เท้าใช่ค่ะต้องจำเป็นค่ะ
ค่ะ แล้วหนูตอนณปัจจุบันนี้ใช้สิทธิ์หรือยังไงคะ
ไม่ได้ใช้สิทธิ์ค่ะก็คือหาซื้อข้างนอกเอาใช่ค่ะ
ซื้อเอง
เนี่ยก็เกิดค่าใช้จ่ายเห็นไหม่
ใช
ใช่
พอตกหล่นสิทธิ์เนี่ยก็กลายเป็นเราต้องควักเงินเอง
ใช่ค่ะแพงด้วยนะคะ
แต่ถ้าเกิดสมมติ หรอ
<chuckles>
ค่ะก็บางอันก็แบบเป็นพันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ
อันนี้เป็นข้อมูลอันนึงเนอะต้องถามว่ามีเพื่อนๆเนี่ยรู้ข้อมูลแบบนี้กันทุกคนไหมหรือว่าไม่รู้เลย
้ เออมีใครเคยมาแชร์ให้เราฟังไหมเอ้ยไปเอาสิทธิ์ตรงนี้ได้นะได้ฟรีนะ
ไม่เคยเลยค่ะไปเล่าให้แฟนฟังแฟนก็เออมีด้วยเหรอไม่เห็นรู้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อันนี้เป็นอันนึงเลยเนาะที่น่าสนใจว่าการประชาสัมพันธ์นะคะ
อื
จริงๆแล้วใช้สิทธิ์ได้ตามสิทธิ์ท74เนี่ยกายอุปกรณ์
ม อืม
ค่ะ ซึ่งอันนี้อาจจะต้องฝากว่าเดี๋ยวเราไปฟังจากผู้เชี่ยวชาญ ที่มาให้ข้อมูลความรู้จากเราเพราะมันเป็นประโยชน์สำหรับทุกประเภทความพิการเลยนะคะค่ะ
ในเรื่องของบัตรทองเนี่ยเป็นสวัสดิการอันนึงในเรื่องของการรักษาพยาบาลนะคะแต่ผู้พิการเองเนี่ยจะมีสิทธิสวัสดิการอื่นๆที่รัฐสนับสนุนให้อีกนะคะอันนี้ก็จะมีในเรื่องของอาชีพเรื่องการจัดหารายได้อย่างอื่นอีกค่ะก็เลยสนับสนุนให้มีการไปแสดงตัวตนเพื่อที่จะได้หนังสือรับรองความพิการแล้วก็มาเปลี่ยนบัตรทองเป็นท74ถามว่าพอเป็นท74ในบัตรทองแล้วมีความแตกต่างอย่างไรอย่างที่เรียนนะคะว่าเป็นกลุ่มเฉพาะถ้างั้นท่านก็จะมีสิทธิ์ที่แตกต่างจากกลุ่มอื่นๆสิทธิพิเศษของท่านก็คือท่านสามารถเข้ารักษาที่หน่วยบริการที่เป็นของรัฐได้ทุกแห่งค่ะต้องเรียนว่าตอนนี้2หน่วยงานของเรานะคะในส่วนของประกันสังคมและสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยได้มีการร่วมมือกันนะคะในการเพิ่มความสะดวกให้กับกลุ่มผู้พิการนะคะจริงๆแล้วท่านสามารถแสดงความจำนงได้เลยนะคะตอนที่เลือกโรงพยาบาลของผู้ประกันตนนะคะตอนที่เลือกที่จะใช้สิทธิ์คือท่านขึ้นสิทธิประกันสังคมเพราะท่านทำงานอยู่สวัสดิการอื่นๆที่สำนักงานประกันสังคมจัดให้นะคะในเรื่องของการขาดรายได้เวลาตกงานหรือว่าของผู้สูงอายุอย่างอื่นๆที่ทางประกันสังคมจัดให้เนี่ยยังคงอยู่แต่เรื่องของสิทธิการรักษาท่านก็แจ้งกับทางสำนักงานประกันสังคมเลยนะคะในช่วงที่ให้มีการเลือกโรงพยาบาลของผู้ประกันตนนะคะประมาณช่วงวันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 31 มีนาคมของทุกปีจะเป็นช่วงที่เลือกโรงพยาบาลด้วยก็แจ้งกับทางสำนักงานประกันสังคมเลยค่ะว่าจะใช้สิทธิ์บัตรทองทางสำนักงานประกันสังคมก็จะส่งข้อมูลมาให้ทางสปสช.เรานะคะถ้างั้นผู้พิการคนนั้นก็จะได้สิทธิ์ในเรื่องของการใช้บัตรทองของผู้ประกันตนผู้พิการกับสปสช.เลยค่ะแต่ส่วนของประกันสังคมท่านก็จะได้ในเรื่องของเงินทดแทนนะคะเงินจ่ายคืนต่างๆที่ทางประกันสังคมให้ตามปกติค่ะ หนังสือส่งตัวเนี่ยต้องเรียนว่าเป็นหนังสือที่ใช้ในเรื่องของการส่งประวัติการรักษาของกันและกันนะคะท่านอาจจะมีโรคประจำตัวอื่นเคยรักษาอยู่เดิมนะคะเมื่อมาเลือกบัตรทองท่านก็ไปโรงพยาบาลของรัฐนะคะในระบบบัตรทองได้ทุกแห่งขอให้นำประวัติการรักษานะคะมาใช้ก่อนนะคะเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าโรงพยาบาลที่เคยรักษาเดิมทานยาอะไรเป็นโรคอะไรทางนี้ก็จะรักษาต่อเนื่องนะคะอย่างที่เรียนนะคะว่าจริงๆแล้วผู้พิการสามารถเข้าโรงพยาบาลของรัฐที่เป็นหน่วยบริการในระบบเราได้ทุกแห่งแล้วก็ตอนนี้ต้องเรียนว่าเรากำลังพัฒนาในเรื่องของประวัติการรักษาเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะคะยังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาถ้าเกิดพัฒนาได้เสร็จแล้วเนี่ยท่านไปใช้ที่โรงพยาบาลของรัฐที่ไหนก็จะมีข้อมูลที่ส่งถึงกันได้ นะคะแต่ช่วงแรกช่วงนี้อาจต้องใช้หนังสือส่งตัวในเรื่องของการส่งประวัติการรักษาก่อนค่ะในเรื่องของอุปกรณ์ความพิการต่างๆเนี่ยนะคะถ้าแพทย์พิจารณาแล้วมีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตไม่ว่าอะไรท่านก็มีสิทธิ์ได้รับนะคะทีนี้ถามว่าวิธีการจะรับสิทธิ์ในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆอันที่หนึ่งก็ต้องเข้าไปตรวจนะคะเราไปให้คุณหมอตรวจแล้วคุณหมอพิจารณาแล้วท่านต้องใช้กายอุปกรณ์ประเภทไหนนะคะเมื่อถ้าโรงพยาบาลหรือหน่วยบริการตรงนั้นเนี่ยมีการอุปกรณ์สนับสนุนต้องเรียนว่าบางแห่งก็อาจจะไม่ได้มีอุปกรณ์ทุกอย่างสนับสนุนทั้งหมดนะคะแต่โรงพยาบาลที่รับรักษาถ้าเขาไม่มีเขาก็จะส่งต่อไปยังโรงพยาบาลที่มีศักยภาพในการสนับสนุนอุปกรณ์ต่างๆเหล่านั้นให้ แล้วก็ถามว่าถ้าเกิดกลับไปดูอีกเพราะว่าต้องเรียนว่าอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ก็จะมีวันเนาะอาจจะมีเรื่องของการสูญเสียเสียหายการซ่อมแซมนะคะหรือการเปลี่ยนใหม่ถ้าซ่อมแซมก็อยากจะให้กลับไปที่ที่เรารับอุปกรณ์ชิ้นนั้นมานะคะเพราะเขาจะได้รู้ว่ามันเป็นตรงไหนนะคะตรวจซ่อมได้แล้วก็ส่งซ่อมแล้วก็มีการนัดที่จะรับ เครื่องแทนเครื่องทดแทนหรือว่าต้องเปลี่ยนใหม่นะคะอันนี้เนี่ยต้องเรียนว่าอยู่ในสิทธิประโยชน์ของบัตรทองทั้งหมดค่ะ นะคะถ้าเป็นความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตสำหรับผู้พิการแต่ละประเภทเลยค่ะ
เมื่อสักครู่นะคะเราก็ได้ฟังข้อมูลนะคะจากผู้เชี่ยวชาญของสปสช.เองแล้วเนาะทีนี้กลับมาที่แขกรับเชิญทั้งสองท่านบ้างหลังจากฟังผู้เชี่ยวชาญได้รับข้อมูลแล้วเนี่ยคิดยังไงหรือวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพกับการรักษาพยาบาลของตัวเองยังไงต่อไปบ้าง
ค่ะก็สำหรับตัวเป้เองนะคะเป้มองว่าไอสิทธิ์ท74เนี่ยเป็นสิทธิ์ที่ดีเลยค่ะเราสามารถเข้าโรงพยาบาลที่ไหนก็ได้นะคะที่เป็นโรงพยาบาลรัฐหรือเวลาเราใช้ยาเมื่อกี้ที่พูดเรื่องของยานอกบัญชีไปทุกคนก็ไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่ายาในบัญชียาหลักแห่งชาติอะค่ะเยอะมากๆครอบคลุมหลายๆโรคเลยก็ รู้สึกว่า อยากเชิญชวนทุกคนนะคะที่เป็นคนพิการมาใช้สิทธิ์ท74กันเยอะๆนะคะ
ค่ะ
ในมุมมองของทางเจนล่ะคะ
ค่ะก็สำหรับเจนเองนะคะถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะจะอยู่ในระบบเนาะก็คือเป็นผู้ประกันตนนะคะจ่ายประกันสังคมนะคะแต่ว่าเจนนะคะก็เลือกที่จะใช้สิทธิ์บัตรทองท74คนพิการนะคะเพราะว่าครอบคลุมในการรักษาของเรานะคะแล้วก็ยังมีสิทธิ์ในเรื่องของกายอุปกรณ์อื่นๆที่เรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้อะค่ะตรงนี้ก็สามารถ ให้เราเพิ่มเติมได้นะคะแล้วก็ ตรงนี้ค่ะก็คือ อยากจะเชิญชวนนะคะคนพิการทุกๆคนนะคะ ลองหาข้อมูลดูนะคะว่าคนพิการเราได้สิทธิ์อะไรบ้างนะคะเพื่อที่จะวางแผนสุขภาพของตัวเองนะคะการดูแลตัวเองเนาะในอนาคตนะคะเพราะว่าถ้าเรามีเหมือนแบบ การดูแลที่ดีของโรงพยาบาลโดยใช้หลักประกันท74อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะสามารถฟื้นฟูตัวเองได้ดูแลสุขภาพตัวเองได้ด้วยค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะคะที่เป็นคนพิการมาใช้ค่ะแล้วก็อยากจะฝากถึงหน่วยงานนะคะอาจจะเป็นสปสช.เองหรือว่าโรงพยาบาลหรือว่าหน่วยงานที่ออกบัตรคนพิการนะคะหรือว่าหน่วยงานรัฐนะคะที่มี ส่วนเกี่ยวข้องที่ให้บริการประชาชนนะคะ ในเรื่องของคนพิการเองด้วยอะค่ะที่จะประชาสัมพันธ์ว่าสปสช.ท74ของเราเนี่ยให้อะไรบ้างดูแลเรื่องอะไรบ้างค่ะเพื่อที่จะให้คนพิการทุกคนเนี่ยเข้าถึงสิทธิ์ตรงนี้ให้ครบถ้วนแล้วก็ถ้วนหน้าค่ะเพราะว่าปัจจุบันคนพิการนะคะยังตกหล่นอยู่เป็นจำนวนมากค่ะยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
อื มค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราทุกคนก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะโทรสายด่วนสปสช1330หรือสอบถามผ่านไลน์สปสชค่ะเพียงแค่แอดไลน์สปสชนะคะแล้วพิมพ์ค้นหาไลน์ ID @nhso ค่ะ